ทำแผนช่วงที่หมอบอยู่ในรถตู้นะครับก่อนปีนเข้ามาในจุดที่นายเอกยุทธ์นั้นนั่งอยู่นะครับก่อนที่จะนำตัวนายสุทธิพงศ์ไปฝากขังที่ศาลต่อทันทีนะครับหลังจากนั้นครับนายสุวัฒน์อภัยพักก็ได้แถลงนะครับผลการให้ข้อมูลและร่วมฟังการสอบสวนเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมครับว่าการที่ได้ศพนายเอกยุทธ์เนี่ยถือว่าเป็นหัวใจสำคัญซึ่งส่วนตัวเนี่ยเชื่อใจเนี่ยการทำงานของพนักงานสอบสวนชุดนี้โดยตลอดการสอบสวนนายบอลและนายเบิ้มครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ได้เปิดโอกาสให้ร่วมฟังตลอดอย่างไรก็ตามนะครับตนได้แลกเปลี่ยนข้อมูลหลายส่วนกับพนักงานสอบสวนนะครับซึ่งส่วนตัวยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งส่วนประเด็นที่ยังมีความสงสัยคือกรณีที่นายบอลอ้างว่านะครับประสงค์จะเอาทรัพย์สินจริงทำไมต้องนำแหวนและสร้อยของนายเอกยุทธ์ไปโยนทิ้งเขาว่าอย่างนั้นนะครับ นะครับตามคำให้การและจริงๆแล้วมีผู้ร่วมก่อเหตุกี่คนซึ่งส่วนตัวยังไม่เชื่อใจนายบอลเนื่องจากให้การวกวนไปมาตั้งแต่แรกหลังจากนี้จะทำหนังสือไปถึงพนักงานสอบสวนเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับถึงทุกประเด็นนะครับที่ยังสงสัยส่วนประเด็นที่มีการกล่าวหาว่ามีนายทหารเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับยังไม่ขอพูดถึงขอเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานให้ชัดเจนก่อนซึ่งนายสุวัฒน์เชื่อนะครับว่าไม่ได้ตายอย่างธรรมดาครับ พยายามโยงให้เป็นประเด็นการเมืองให้ได้ครับมองยังไงครับคุณเรืองไกรฮะ
ก็ถูกปล้นฆ่าเนี่ยก็ไม่ตายธรรมดาอันนี้ถูกต้อง
ถูกต้อง
ครับ
นะครับ แล้วก็ประเด็นที่เห็นคุณสุวัฒน์กับคุณนิติธรเนี่ยคุณนกเขาเนี่ยนะไปสอบถามตำรวจเนี่ยนะครับ
ครับ
เออก็ดีฮะก็จะได้หายหายความสงสัยไป แต่ไอ้เรื่องที่บอกว่าสงสัยว่าปีนได้ยังไงรถตู้นี่รถตู้โฟกนะครับ ถ้าถ้าดูไม่ผิดเนี่ยรถตู้โฟกนะครับ
ค่ะโฟค่ะ
เอ่อ
น้องยิ้มที่โดนฆ่าเนี่ยนะฮะ
ก็แบบเนี้ย
อันนั้นรถเก๋งนะ
ค่ะ
คนไปซ่อนข้างหลังยังปีนเข้าไปได้มันมันไม่ยากอะไรนี่สูงกว่ากันเยอะ
ค่ะ
อืม
นะครับเป็นทนายมาตั้งหลายสิบปีเนี่ยมองเรื่องอย่างนี้ไม่ออกเนี่ยก็
อืม
คือเขามองว่ากรณีในเบิ้มเนี่ยไปแอบซ่อนตัวอยู่ข้างๆในบ่อนซึ่งขับรถอยู่ด้านหน้าเนี่ยยังไงคุณเอกยุทธ์ก็ต้องมองเห็นแต่ที่นี่คุณเรืองไกรมองว่ายังไงคะว่าจะเห็นไหมคะ
ก็น่าเสียดาย นะฮะ ครับ คนเมืองกินและคนคุ้นเคยนะครับคนคุ้นเคยเนี่ยนะครับถึงขนาดว่าเอาปืนฝากไว้ได้ยอมปืนทิ้งไว้ในรถเนี่ยก็แสดงว่าไว้ใจ
ค่ะ
นะฮะคุณเอกยุทธ์ไว้ใจไอ้บอลนะครับไอ้บอลก็ไปพาไอ้เบิ้มเป็นเพื่อนกันก็มาซ่อนนะครับไม่ว่าจะซ่อนที่คอนโซลหน้าหรือซ่อนที่เบาะหลังมันก็ซ่อนได้ทั้งนั้นนะครับไอ้ลักษณะของรถเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับแล้วก็เตรียมการนะถอยรถเข้ามาพร้อมออก
ค่ะ พร้อมออกใช่ค่ะ
นะจากร้านครัวกระแตเนี่ยแล้วรูปคดีดูยังไงเนี่ยนะครับมันก็ชัดเจนเพียงแต่ว่าไอ้ไอ้การที่
ค่ะ
นะ คุณเอกยุทธ์ส่งสัญญาณว่ามีปัญหาเช่นการโทรบอกว่ากุญแจอยู่ที่ไหน
อืม
นะครับหรือการเขียนเช็คเนี่ยพศที่ผิดก็ส่งสัญญาณให้
ใช่ค่ะใช่
นะครับไอ้ตรงนี้ต่างหากนะครับน่าจะสงสัยว่าทำไมไม่มีใครเอะใจที่จะไปช่วยคุณเอกยุทธ์
ค่ะ
ครับ
นะครับนั่นก็คือในลักษณะของคนที่ไม่เคย ติดตามเรื่องการสืบสวนคดีความเนี่ยจะไม่เอะใจในสิ่งเล็กๆน้อยๆก็คงจะเป็นดวงด้วยนะฮะดวงที่จะถึงคาดอะไรต่างๆก็ว่ากันไปและในที่สุดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เมื่อตำรวจเนี่ยเขาตามได้แล้วเนี่ยผมยังมองช่องโหว่ของคดีหรือพยายามจะมองให้มันเป็น หนังหนังทางด้านอาชญากรรมหรือนิติกรรมอำพรางนะครับ
ค่ะ
มองยังไงก็ยังเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยทำได้ดีที่สุดแล้วครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าเหมือนที่พี่เรืองไกรบอกนะคะ ว่าจริงๆแล้วพิรุธมันมีหลายช่วงทีเดียว
ครับ
ก็คือโดยเฉพาะเรื่องเช็คปกติถ้าเกิดเป็นญาติที่ใกล้ชิดน่าจะรู้ว่าการเขียนเช็คเนี่ย
ครับ
ปกติมันไม่เคยไม่ไม่ไม่น่าจะมีการพลาดเกิดขึ้นแต่เขาทำเป็นเหมือนแบบพิรุธให้เห็นว่า
ครับ
เอ๊ะมันต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับเขาแน่นอน
ถูกต้องนะครับก็ก็ทั้งคนที่นะฮะเลขาที่เอาตังมาให้เนี่ยนะฮะก็ไม่ได้เอะใจว่าคุณเอกยุทธ์เนี่ยก็เพราะอะไรเพราะว่าคนขับรถเนี่ย
นะคะ
เหมือนกับว่าเขาไว้ใจ
อ๋อค่ะ
นะฮะเขาไว้ใจแล้วที่จะสำคัญเนี่ยอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะก็คือว่ารถคุณเอกยุทธ์ที่ดูในภาพเนี่ยฟิล์มก็ดำ
ค่ะ
ครับ
นะฮะกลางวันกลางคืนยิ่งมองไม่เห็นใหญ่นะครับคุณเอกยุทธ์ขึ้นรถเนี่ยก็ด้วยความคุ้นเคยเขาบอกไปทางลาดพร้าวนะครับพอออกไปแล้วเนี่ยนะจากคำรับสารภาพเราถึงเห็นรูปคดี
ค่ะ
นะครับว่าไอ้นั่นก็ปีนเข้ามานะปีนข้ามมาแล้วปืนอยู่ในมือแล้วเนี่ยนะไอ้คนเพิ่งกินอาหารกินไวน์ลงมาเนี่ยไม่มีทางต่อสู้ขัดขืน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าจะพูดกันด้วยดีมากน้อยแค่ไหนแล้วเหตุแห่งการโมโหที่ไอ้เพื่อนที่เบิ้มใช่ไหมมาสารภาพ
ค่ะ
ครับ
ที่โดนคือตายลิ้นจุกปากแล้วยังไปกระทืบเนี่ย
ค่ะ
มันก็ฟังเนี่ยไม่มีอะไรซับซ้อนอ่ะ
อืม
ครับ
นะครับแล้วคนทำอย่างเงี้ยคนที่คิดมาเป็นเดือนเนี่ยนะฮะมันก็คงคิดว่าคิดดีแล้วไอ้บอลก็คือโอ้โหนี่แผนฆ่า
เด็ดสุดแล้ว
นายเนี่ยเด็ดที่สุดแล้วนะฮะไม่งั้นมันคงไม่เขียนโน้ตว่านายไปพม่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
คือวางแผนเป็นอย่างดีเพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าการหายตัวไปของนายเอกยุทธ์นั้นน่าจะหายไปไปประเทศพม่า
ครับ
นะคะ โดยไม่ให้ใครสงสัยว่าเป็นการกระทำของนายบอลถึงขั้นย้อนรถขับรถกลับมาได้เนี่ยนะคะก็ถือว่า
แล้วคุณเอกยุทธ์เนี่ยจริงๆก็เดินทางบ่อยนะครับหลายครั้งเนี่ยผมเจอเจอกันเนี่ยก็ยังทักทายนะในสนามกอล์ฟก็เคยเจอกัน
ค่ะ
นะครับในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็เจอกันหลายครั้ง
ครับ
ก็เดินทางก็ทักทายโอภาปราศัยเพราะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้เรื่องที่บอกว่าเป็นคนสำคัญถึงขนาดที่ว่าจะต้องมีการลงขันวางแผนอุ้มฆ่าต้องส่งคนเนี่ยไปซ่อนอยู่ตั้งเจ็ดเดือนฝังตัวอยู่นี่นะ
อันนั้น
โอ้
นี่จินตนาการ
จินตนาการเป็นนิยายไปหน่อยค่ะ
คุณเรืองไกรมองไง
ฟั่นเฟือนจินตนาการแบบฟั่นเฟือน
คุณเรืองไกรครับคุณเรืองไกรมองยังไงนะครับว่าวันนี้เนี่ยนะครับไอ้คดีนี้เนี่ยมันไม่ได้ลึกลับซับซ้อนอะไรเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากให้คุณเรืองไกรวิเคราะห์ว่าทำไมเนี่ยมันมีคนที่จะพยายามโยงไปเป็นประเด็นทางการเมืองให้ได้โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์รวมไปถึงทนายความของกลุ่มพันธมิตรครับ
ครับ ครับก็เนี่ยฮะคือเอ่อคล้ายๆว่า มีความฟั่นเฟือนวิปลาสทึกทักคิดไปเองนะฮะทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดก็แล้วแต่ตามหนังอ่ะนะฮะก็ว่ากันไปคดีนี้เนี่ยกับ
ครับ
น้องอะไรนะที่ที่เป็นพิตตี้น้องยิ้มใช่ไหม
ค่ะน้องยิมค่ะ
นะฮะรูปคดีก็คล้ายๆกันเพียงว่าไอ้นั่นไอ้นั่นไปซื้อมีดจากที่หนึ่งใช่ไหมแล้วก็มาตามแล้วก็เดินขึ้นรถไม่ทันระวังไอ้นั่นก็กระโดดเข้าไปก็จี้คอนะฮะแล้วก็เอาเอาศพเนี่ยนะฮะไปไว้ในม่านรูด
ค่ะ ค่ะ ไปทำลาย ค่ะ
ใช่ไหมเป็นคนที่ม่านรูดเนี่ยเขาเห็นเขาผิดสังเกตเขาก็เลยช่วยกันจับมันก็มีแค่นั้นถ้าถ้าจับไม่ได้เนี่ยกล้องวงจรปิดก็มาตรวจใหม่
ค่ะ
นะฮะก็พอจะหาหา รูปคดีเจอไอ้รูปคดีอย่างเงี้ยบังเอิญ น้องผู้หญิงที่ที่เสียชีวิตเนี่ย
ครับ
ไม่ไม่ใช่คนเด่นคนดังไม่ใช่มีปัญหาทางการเมืองจะหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นการเมืองมันไม่ได้ไง
ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
อืม
นะฮะแต่ว่าพอเป็นคุณเอกยุทธ์เนี่ยก็รู้ว่าเอ้ยเอามาต่อเรื่องหน่อยดีกว่า
อืม
นะสร้างประเด็นให้ให้รัฐบาลเป็นปัญหาเพราะว่ามันจะตีด้วยอะไรนะเว็บ ปิงไทย
เอ่อไทยสไปไทย
อ่า
เว็บลิมเว็บ
สปริง ครับ
หน้ากากขาวอะไรเนี่ยมันไม่ขึ้นสักทีเอ้าลองประเด็นเนี่ยคือ
อ๋อนี่แหละค่ะ
ผสมรวมไปเลยเล่นการเมืองกันอย่างนั้นเลย
เออคือหาอะไรไม่ได้อะไรมีผ่านหน้าผ่านตากูก็คว้าไปก่อนเพื่อจะมาตีรัฐบาล
ครับ
ค่ะ
นะครับผมถึงบอกว่างานเนี่ยนะครับมันหยาบ
ใช่
หยาบมาก
อืม
ค่ะอาจารย์
เรื่องนี้นะครับ
อืม
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเหมือนกับที่พี่เรืองไกรพูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือประเด็นหลักๆเนี่ยเรื่องของการเสียชีวิตของคุณเอกยุทธ์เนี่ยนะคะไม่ควรจะโยงใยเป็นการเมืองได้จริงประเด็นสำคัญต้องดูอยู่แค่สองส่วนเท่านั้นเองว่าสรุปว่าในบอลเนี่ยกระทืบนายเอกยุทธ์แล้วตายเลยทันทีหรือว่าในเบิ้มเนี่ยรัดคอแล้วตาย
คือบีบคอตายแล้วกระทืบซ้ำแล้วก็ในเอ่อเอ่อแม่เบิ้มเนี่ยมามาเอาเชือกผูกตามหลัง
สองส่วนเท่านั้นเอง อืม ใช่ค่ะ
นั่นก็หมายว่าเพื่อนกูรักมึงว่ะ
เออใช่ค่ะ
นะก็คือป้ายความผิดให้เพื่อนไปว่ามึงเป็นคนรัดคอเขาตายอะไรเงี้ยถ้า
ฆ่าไปแล้วกัน ค่ะ
อืม
ถูกจับได้อย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับน่าจะคิดได้ในท่วงทำนองนี้เพราะว่า ไอ้บอลเนี่ยเอาเงินไปห้าล้าน
ค่ะ
นะไอ้เพิ่มได้มาแสนเดียว
ใช่ค่ะ
แล้วพ่อกับแม่ก็เป็นคนเอาเงินไปฝัง
อืม
ครับ
นะมันก็ไปฝังนี่มันไม่มีเลยเนี่ยบอกว่าเอาเงินไปให้เจ้านาย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะไปให้คนอื่นแล้วไอ้ที่มาสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไอ้เบิ้มบอกว่ามีรถนำหน้าก็มันไปถึงที่ไอ้สองคนเนี่ยมันเอาจอบมานะครับมันก็ต้องมีรถไอ้
ค่ะ
ก็ไอ้เบิ้มมันบอกอยู่แล้วว่าไม่รู้ไอ้บอลมันคุยโทรศัพท์กับใคร
ค่ะ
แล้วมันก็ไม่รู้จักไอ้สองคนที่เอาจอบมาขุดมาช่วยฝังนะครับ มันไม่มีอะไรที่จะคิดได้มากกว่านี้นะผมบอกว่าไอ้ไอ้เรื่องอย่างนี้นะ นะครับไม่จำเป็นต้องไปไปสืบสาวหาความเอาอีกยกเว้นแต่มีมีจิตแอบแฝง
ประเด็นใหม่ค่ะ
ครับ
นะฮะมีเจตนาเป็นอย่างอื่นเท่านั้นก็เลยจะไปหาเอ่ออะไรนะหาประโยชน์กับกับความเป็นความตายนะฮะของคุณเอกยุทธ์เขานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งไม่สมควรอย่างยิ่ง
อืมคือมันไม่มีอะไรเลยค่ะจริงๆ
ครับ
ครับ
พื้นฐานก็คือเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ปกติเลยเพราะว่าเนื่องจากว่าเงินมูลค่าเงินเนี่ยนะคะสำหรับคนที่เขาเรียกว่าจนตรอกจริงๆเนี่ยก็คงอยากจะได้แหละหรือว่าเราทั่วๆไปเนี่ยคนก็อยากได้เพราะขึ้นสู่หลักล้านเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะเห็นบ่อยๆว่าคุณเอกยุทธ์เองมีการถอนเงินเข้าออกเข้าออกเนี่ยจำนวนมหาศาลเนี่ยมันก็เป็นไปได้แต่ว่าประเด็นหลักพี่เรืองไกรคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมระดับเอกยุทธ์อัญชันบุตรจึงให้เด็กอายุยี่สิบห้าเนี่ยมาขับรถให้
ครับ ครับ ไม่หรอกเขาก็ก็คนที่อยู่กับเขาเนี่ยนะฮะที่ออฟฟิศเขาก็มีเด็กวัยรุ่นหลายคนคนที่เดินตามเขาก็มีลักษณะอย่างเงี้ยก็ไม่น่าเป็นอย่างกรณีที่ไปมีเรื่องกันที่ตอนปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะก็ก็วัยรุ่นทั้งนั้น
ค่ะ
นะครับเอ่อตอนที่ไป โดนชกที่โพซิชั่นใช่ไหม
ค่ะ
ก็ก็วัยรุ่นใช่ไหมไม่ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรคืออาจจะเห็นว่าใช้เด็ก คือคนพวกนี้เนี่ยทำเรื่องมาเยอะก็เลยกลัวมาก
อืม ค่ะ
กลัวมากก็คิดว่าคนนู้นคนนี้จะมาทำร้ายเอานะระบอบทักษิณจะมาทำร้ายส่งคนมาอันนี้ก็พยายามที่จะสร้าง เกาะคุ้มกันนะครับคือถ้าจะทำจริงๆนะฮะมันมีช่องทางจะทำอย่างอื่นได้เยอะแยะไม่ใช่เรื่องแค่นี้หรอกครับ
ใช่ ค่ะทีนี้คนก็เปรียบเทียบกันละค่ะคดีของเอกยุทธ์ชนบุตรปรากฏว่าประชาธิปัตย์หยิบมาเป็นประเด็นเงื่อนงำมากมายแต่ประเด็นเรื่องของคันชิตทัพสุวรรณ
ครับ
ที่นะคะตกเป็นจำเลยในคดีนะคะฆ่านายกอบจสมุทรสาครทำไมประชาธิปัตย์ไม่หยิบหยิบโยงว่าเอ๊ะการตายเกิดจากอะไรยังไง
คือเรื่องของเอ่อ คนตายคุณคันชิตเนี่ยประชาธิปัตย์ช่วยง่ายนิดเดียว
ค่ะ
บอกให้เอ่อสสของตัวเองเนี่ยเอารถกับปืนไปให้ตำรวจก็พอเพราะปืนที่แจ้งอยู่ในบัญชีปปช
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
นะฮะ ในชื่ออะไรเนี่ย
ปืนกล็อก
มีปืนอยู่น่าจะสามหรือสี่กระบอก
สี่สี่กระบอก
นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยตรวจสอบและทำไมไม่ยอมเอาเรื่องนี้ไปพิสูจน์หลักฐานแล้วเรื่องอย่างนี้เนี่ยหมอพรทิพย์อยู่ไหน
ครับ
ค่ะ
นะฮะเรื่องอย่างนี้สุวัฒน์อภัยภักดิ์อยู่ที่ไหน
อืม
ทำไมไม่เรียกร้อง
ค่ะ
นะอันนี้นักการเมืองฆ่ากัน
ค่ะ
นะฮะนักการเมืองฆ่านะนี่เรื่องการเมืองหรือเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรไอ้อย่างนี้ทำไมไม่ไม่ทำ
ค่ะ
นะครับหรือว่าเรื่องนี้พอเป็นคุณเอกยุทธ์พูดไม่ได้แล้วก็เลยมาช่วยกันใหญ่นะเห็นแว่วๆก็เมื่อวานในสนธิก็ออกมาพูดเรื่องนี้อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับโอ้เสียราคาหมดเลย
อืม
บอกตรงๆนะเรื่องนี้เสียราคาจริงๆนะคุยกับใครโสพลอีกคนหนึ่งมั้งโสพล
ค่ะ
สมพลองค์การ
องค์การเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยถ้าจะทำเนี่ยนะฮะก็คือหยุดแล้วฟังตำรวจดีที่สุดจนแน่ใจแล้วเนี่ยค่อยมาเล่นแต่เล่นเร็วเกินไปนะครับเครดิตที่เคยมีมันจะกลายเป็นเดบิตหมดแล้วครับ
ใช่ค่ะเป็นเดบิตหมดแล้วนะคะก็เหมือนกับที่บอกกับพี่น้องนะคะวันนี้การเสียชีวิตของคุณเอกยุทธ์เองเนี่ยนะคะกับการเสียชีวิตของนายกอบจนะคะสมุทรสาครจริงๆเป็นการเสียชีวิตเหมือนกันแต่มีความแตกต่างตรงที่ประชาธิปัตย์เองนะคะไม่ออกมาตื่นเต้นในประเด็นของคันชิตทัพสุวรรณทั้งที่เป็นสสของพรรคตัวเองเนี่ยตกเป็นจำเลย
ครับ นะครับ ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เป็นจำเลยสังคมอย่างเดียวเป็นจำเลยในคดีเพราะว่ามีคนเห็นด้วย
ครับ
พยานมากมายไก่กองแต่วันนี้ประชาธิปัตย์กลับกลายมาลุมลุมถึงเล่นเรื่องของเอกยุทธ์ประเด็นเดียว
คือถ้าเป็นคนที่รักความเป็นธรรมจริงนะต้องให้ความเป็นธรรมทั้งกับกับสังคมกับคนของตัวเองไม่ใช่พอเป็นคนของตัวเองฉันก็บอกว่าเอ้ยอันนี้ไม่ต้องใช้ความเป็นธรรม
ครับ
อืม
ครับ
ใช้ความช่วยเหลือใช้ความปกปิดอำพรางเก็บไว้ แถมจะไปชี้แนะแนะนำอีกหรือเปล่านะฮะบอกว่ารูปคดีอย่างเงี้ยต้องไม่ให้ปืนเนี่ยโผล่ออกไปนะฮะต้องไม่ให้รถเนี่ยส่งมอบ
ค่ะ
ครับ
นะฮะมือเนี่ยอย่าพึ่งไปเพราะว่าไอสารเรียกอะไรพาราฟินหรืออะไรเนี่ยนะฮะที่ที่มือเนี่ยมันจะภายในสามวันเนี่ยมันยังคงอยู่เลยสามวันมันจะหายไป
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อาจจะไปใช้เทคนิคอย่างนี้ซึ่งก็จะทำให้สังคมมองออกมาว่าแล้วคุณเนี่ยเป็นธรรมตรงไหน
ค่ะ
ครับ
นะครับเป็นพรรคการเมืองสถาบันเก่าแก่แต่พอถึงเวลา ตัวเองหรือลูกน้องตัวเองเกิดปัญหากลับไปไปใช้ช่องทางเทคนิคทางกฎหมายมาเกื้อหนุน
ค่ะ
ครับ
ครับ
ก็เหมือนที่พี่เรืองไกรบอกค่ะประเด็นของคุณคันชิตทัพสุวรรณเนี่ยประเด็นอยู่สองส่วนทีเดียวก็เรื่องของวัตถุพยานก็คือปืนกับรถทีนี้ปืนเนี่ยชัดเจนว่าคุณคันชิตเคยแจ้งไว้กับปปชอยู่แล้วว่ามีปืนกล็อกซึ่งไปตรง
ครับ